สวัสดีครับผมช่างแขกโคราชานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มา ติดตั้งมินิพาราโบลาโดมนะครับขนาด สามคูณหก เมตรนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ได้มาทำการติดตั้งที่ ตำบล บ้านปกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม นะครับ ก็ใช้ ทำเป็นแบบน็อกดาวน์นะครับ แล้วก็ใช้รถเทียบนะครับ ส่ง เอามาติดตั้งหน้างานนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าได้ซื้อตะแกรงตากมาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ได้แค่มา ติดตั้งนะครับ ชุดมีข้างในก็จะมีชุดระบบฮีตเตอร์นะครับ ลมร้อน หก จุดนะครับ เป็นเป็น ลมร้อนขนาด สองพัน วัตต์นะครับผมจำนวน หก ตัวนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมกวนอากาศนะครับ แล้วก็พัดลมดูดความชื้นนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับระบบนะครับ แล้วก็ ภายในนะครับ ตัวนี้นะครับก็โครงสร้างก็เป็นความใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ความหนา สอง มิลนะครับผม นะครับ เป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์กันสนิมนะครับ ด้านหน้าก็จะมีกันสาดนะครับผม แล้วก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์นะครับผม ประตูเป็นบานสวิงนะครับ แล้วก็เป็นประตูอลูมิเนียมนะครับ ก็จะมีชุด ตะแกรง มุ้งลวดกันแมลงนะครับผมนะครับ อันนี้ ด้านในก็จะมีชุดฮีตเตอร์นะครับจำนวน หก จุดนะครับผมนะครับ จำนวน หก จุดนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมกวนอากาศตรงนี้นะครับผมเอาไว้กวนอากาศนะครับ เวลาตากกล้วยถ้าอุณหภูมิสูงเกินก็จะใช้พัดลม เปิดเพื่อให้อุณหภูมิเขา ไม่ให้กล้วยไหม้นะครับผมแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับผม พัดลมกวนอากาศสองตัวนะครับ แล้วก็พัดลมดูดความชื้นขนาด เจ็ดถึงแปด นิ้วนะครับ อีกสามตัวนะครับ พร้อมไฟไฟบอกสถานะ นะครับผมนะครับ ตรงนี้ก็ลูกค้าก็ได้ทำการ ปูหินอ่อนนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผมก็เหลือยาแนวนะครับผมนะครับ ระบบฮีตเตอร์นะครับ สามารถปรับความร้อนได้นะครับผม นะครับปรับ step ร้อนมากร้อนน้อยได้นะครับ หรือว่าปิดก็ได้นะครับผมใช้ สองตัวใช้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวหรือหกตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ เราต้องการนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านในนะครับผม เราจะมาดูด้านนอกนะครับ ตัวด้านนอกนะครับ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผมจำนวนหนึ่งแผงนะครับอ่าแล้วก็จะมีชุดตู้ control นะครับผม นะครับ ชุดตู้ control ก็หลักหลักก็จะประกอบด้วยตัวชุดวัดอุณหภูมิภายนอกนะครับผมแล้วก็ชุดวัดอุณหภูมิภายในนะครับผมแล้วก็จะมีชุด ควบคุม อุณหภูมิตรงนี้นะครับ ผมใช้เป็นระบบฮีตเตอร์นะครับ แล้วก็ อ่าเบรกเกอร์ อันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของฝั่งของระบบฮีตเตอร์นะครับผมนะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเบรกเกอร์ทั้งหมด สาม ตัวนะครับผมนะครับ หลักๆที่เราจะทำก็จะมีอ่าระบบ ระบบ สาม ตัวนี้ก็จะเป็นไปควบคุมการทำงานของพัดลมดูดความชื้นนะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นไฟจากไฟการไฟฟ้านะครับ แปลงเข้า ในระบบ switching ข้างในนะครับ แปลงไฟเป็น สิบสอง โวลต์ เพื่อไปเลี้ยง อุณหภูมิ เพื่อไปเลี้ยง ชุดพัดลม นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นพัดลมดูดความชื้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นระบบนี้ก่อนนะครับ ใช้เป็นไฟจากไฟบ้านเรานะครับ แต่ถ้าเราไม่มีไฟบ้านนะครับก็จะมีตัวที่สองก็คือใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ หกสิบห้า แอมป์นะครับผมนะครับใช้พลังงานแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะไปผ่านชุดควบคุม อุณหภูมิทำงานอ่าโทษทีครับ เป็นชุดควบคุมความชื้นนะครับทำงานตามความชื้นนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ ความชื้นที่เริ่มทำงานที่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ไปตัดที่ สามสิบห้า นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับพัดลมเขาจะทำหยุดทำงานก็ต่อเมื่อความชื้นอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับ อันนี้เป็นพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ไฟดับแบตหมดนะครับ ก็จะมีตัวเลือกสุดท้ายก็คือใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้ถ้าเราเปิด โซลาร์เซลล์นะครับ พัดลมด้านในก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเห็นไฟสีม่วงๆนะครับที่ติดอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะคืออ่าเป็นแหล่งตัวเลือกสุดท้ายนะครับ เพื่อเอาไว้ในยามจำเป็นยามฉุกเฉินนะครับ หรือว่าเราต้องการที่เราไม่ได้ตากอะไร เราต้องการที่จะ ให้กลิ่นภายในโรงเรือนเราอ่า กลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ให้มันดูดออกก็จะใช้เป็นระบบนี้นะครับ ให้พลังงานใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ มันก็จะดูดความชื้นดูดกลิ่นออกไปในตัวนะครับ ในเวลาที่เราไม่ได้ตากนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นชุดเบรกเกอร์สำหรับพัดลมดูดความชื้นนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีให้สามตัวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อ่าก็จะมี อ่าเป็น Control Charger นะครับ แล้วก็อ่าตัวนี้จะเป็นอ่าเบรกเกอร์จากแบตเตอรี่อ่าโทษทีครับ อันนี้เบรกเกอร์จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จะมีชุด surge กันฟ้านะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ของอ่าไฟการไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของอ่าพัดลมนะครับ เมื่อเราเปิดตรงนี้ก็พัดลมก็จะทำงานนะครับ สามารถไปปรับพัดลมด้านในนะครับ ให้หมุนอรอบเร็วรอบช้าได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของไฟส่องสว่างด้านในนะครับ ผมจะมีไฟส่องสว่างหนึ่งดวงนะครับ นะครับ ผมเปิดไว้อยู่นะครับ เปิดไว้นะครับผมนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ปิด อันนี้ไฟส่องสว่างนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟ พัดลมนะครับผมนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ main หลักนะครับ ที่จะมีไฟนะครับเราก็เดินสายต่อสายลอยไว้ให้นะครับ ให้ลูกค้า เดินไฟแล้วก็มาเข้า กับชุดนี้นะครับถ้าเป็นระบบฮีตเตอร์ก็แนะนำเป็นไฟเบอร์สิบหกนะครับผม นะครับ ด้านในผมก็จะเดินไว้ที่ประมาณสิบ สายเบอร์สิบนะครับผม ทีนี้ถ้าเราต้องการใช้ระบบฮีตเตอร์นะครับ เราก็ เปิดเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็จะเปิดเบรกเกอร์ของ ชุดควบคุมฮีตเตอร์นะครับผม นะครับ ตัวนี้ที่ผมตั้งไว้นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สี่สิบห้า นะครับ แล้ว แล้วก็ เริ่มทำงานที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ไปตัดที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศานะครับ ณ ตอนนี้ก็อุณหภูมิ ห้าสิบ กว่านะครับฮีตเตอร์ก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันคงที่ไปแล้วนะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบ ชุด ของระบบฮีตเตอร์นะครับแล้วก็ระบบชุดควบคุมความชื้นภายในโรงเรือนนะครับ ขนาดของโดม สามคูณหกเมตรนะครับนะครับ ก็ ชุดควบคุมก็จะเป็นเหมือนกันทุก ทุกไซส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนาดตั้งแต่ สามคูณสี่ สามคูณหกนะครับ ไปถึงแปดคูณยี่สิบนะครับผมนะครับ ก็จะมีเป็นระบบ แบบนี้หลักๆนะครับผมนะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ ได้ ให้ทีมงานช่างแขกนะครับ มาติดตั้งนะครับ เป็นโรงเรือนตากที่นี่ก็จะเป็นตากกล้วยแล้วก็ตากปลานะครับผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ ท่านใดก็สนใจก็สามารถโทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า นะครับ วันนี้ก็ ต้องขอกราบขอบคุณ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ